กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้านบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น น้ำสิท่วมบ้านเลยพี่น้อง น้ำท่วมหนทาง ตอนนี้เฮาใจพี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาก็ตกใจ เฮาบ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าเฮาเห็น รถเฮาบ่ได้ตันทางบ่ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านบ่าวต่าย มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง แดดแฮง หน้าดำบ่ล่ะ <laughs> น้ำท่วมทางพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมถนนหนทางเนาะตอนนี้เนาะ เขาเจ้าตึกแหตึกมองพี่น้องเอ้ย แล้วก็อันนั้นเป็นนางเต่าเนาะ เป็นนางเต่า เป็นนั่นน้องของบ่าวต่าย แต่ว่าเป็นลูกของน้าอะไรพี่น้อง ลูกของน้าบ่าว เพิ่นเฮือนติดกันนั่นแหละเนาะ ได้อยู่บ่ เออ ได้อยู่เพิ่นนะ ย่อสะดุ้งแล้วบ่ โอ้ย อยากไปเบิ่งทางนั้นเด้เนาะ แต่ว่าเฮาไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย ในนั้นนี่ ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย อันเอามาตึกทางนี้นะกว่า
เอามาพี่สิยกนี่ร้อย
มาพี่ดูสิยกนี่
มองน้ำเบิ้นนี่ เอามานี่ นี่ นี่ปลาเห็นหัวโตมันนี่ นี่
สะดุ้งใหญ่โพด
นี่ปลาบ่อนนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่
เออ ปลา ปลาลายอหลี
แล้วไสเราอยู่ไส
ถนนหนทางพี่น้อง โอ้โธ่ เฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อน้ำท่วมทางเลยพี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็ท่วม บ่ท่วมแต่ในว่างานโน่นนั่นครัวนี่พี่น้อง น้ำหากะขึ้นเพิ่นนะ แต่บ่ฮู้ว่าแม่บ่าวต่ายอยู่ทางใดเนาะ อยู่ทางลุ่ม ได้ยินนางเต่าว่าอยู่ทางลุ่มพี่น้องเอ้ย หว่านแหกลางทางเลย ได้อยู่บ่หว่านแหน่ะ เออ น้ำท่วมบ้านดงคำหมื่นแล้วจ้า ใกล้สิท่วมแล้ว <laughs> ท่วมหนทางพี่น้องเอ้ย ท่วมหนทาง ป้าโธ่ บรรยากาศแดด แดดพี่น้อง แดดอะเลียโล ตึกสะดุ้งไปตาม่วน น้ำหากะขึ้นนี่บ่ น้ำหากะขึ้นบ่
มันบกแล้วนี่
โอ้
เอามาเช้านี่บ่มีน้ำเลยนี่
บ่ <laughs> เอาหนทางขาดบ่ระหว่างนั้นน่ะ
บ่ คือกันนี่แหละ มันลวดคือกันนี่แหละ
โอ้ มาแต่ทางใดน้องลิง มาแต่ไสเด้อนี่ มาแต่ไส
มาแต่ไปนำอาจารย์
เออ แม่ใหญ่อยู่ทางใด อยู่ลุ่มพุ้น บ่มีไผอยู่เลยบ่เฮือนนี่ น้องกิกกี้กับสนีป่า เฮาก็ไปเฮือนบ่าวต่ายกันพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าเฮือนบ่าวต่ายแล้ว มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนเนาะตอนนี้เนาะ เฮาก็ได้มาเยี่ยมยามถามข่าว แล้วก็มารีวิวเฮือนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ โอ้ ตอนนี้เพิ่นกำลังสาบทางนอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังสาบเฮือน สาบนอกเฮือน แล้วก็น้องลิงเพิ่นก็ผสมปูน โอ้ย น้องลิงก็ผสมปูนพี่น้องเอ้ย ซอยกัน เสะ เสะ ไปทางใดเบิดละลอย บ่าวต่ายไปไส
ไปใส่มอง
เออ ไปใส่มอง น้องลิงผสมปูนพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่ก็ไปตึกสะดุ้งบ่ เออ แม่ใหญ่ไปตึกสะดุ้ง นี่เพิ่นผสมปูนอยู่พี่น้องเอ้ย น้องลิงเพิ่นก็ฮู้จักเวียกจักงาน สาบทางในแล้ว แล้วก็สาบทางนอกบ่บาดนี้ เฮ็ดผู้เดียวนี่บ่
เฮ็ดถามบ่เล่น
โอ้ เฮ็ดถ่า พ่อน้องบิวยังไปไส ไปตึกปลาบ่
ยังบ่ได้ขึ้นมา น้ำท่วมไก่
โอ้ พ่อน้องบิวยังเมี้ยนไก่ น้ำท่วมไก่พี่น้องเอ้ย อยู่นาพุ้นแหละ สาบทางในแล้วก็มาสาบทางนอก มาเบิ่งทางในนำกันพี่น้อง ว้าว เพิ่นสาบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หนาเบิ่งหนาส้มบ่พี่น้อง แล้วก็ดินก็หม่าน้ำเรียบร้อย หม่าน้ำให้น้ำเข้าคักๆ หม่าเจ็บๆ แล้วเพิ่นจั่งสิเทพื้นบัดนี้ เทพื้นทางในเฮือน นี่ เฮาก็ใช้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะว่า เพิ่นไปฮอดขั้นใดแล้วเฮาก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บ่าวต่ายเพิ่นก็มาแล้วเฮาก็มาเบิ่งว่าฮู้ว่าน้ำขึ้นนะพี่น้องเฮาก็อยาก มาเห็นว่าน้ำขึ้นฮอดไสน้ำเป็นจั่งใดเนาะเฮาก็อยากมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เป็นห่วงยายว่าซั่นซะ เป็นห่วงอันแม่บ่าวต่ายเนาะเพิ่นเป็น บ่ค่อยสบายแฮ่งแบบเป็นโรคหัวใจอิหยังหั้นนะพี่น้อง เฮาก็เลยมาเบิ่งว่าน้ำท่วมฮอดไสแล้ว เป็ดสองตัว <laughs> โอ้ เทคานแล้วแล้วก็มาน้ำเข้า สาบเรียบร้อย ด้านนอกพี่น้องเอ้ย ด้านนอกคืออ้ายเพิ่นกำลัง สาบ น้องลิงเป็นคนโกยปูน
นี่ครับ หาปูน ยังไรบ่
เพิ่นกำลังไปเอาปูนพี่น้อง โอ้เห็ดถาได้บักลายเติบแล้วเด้นี่
มาสวยแหน่ยาฝนตก
<laughs>
ฝนกระตกเขาช่วยทำเลย
แม่น ก็แม่นแล้วฝนตกแห่งเฮ็ดบ่ได้เลยแหละ
ชีวิตแหละบัด
เบิ่งคือทั้งฟ้าสูงอยู่เนาะ <laughs> แต่ก็ยังมีอันมืดฝนอยู่ได้ มีมืดฝนอยู่ โอ้น้องลิงหิวปูนมาเลยพี่น้อง โอ้เก่งอหลีพู้หิวปูนเยินให้ ซอยกัน โอ้เราเอาใส่กระสอบไว้เออว้าโธ่ เก่งอหลีอลอ สั่งยังมาบ่ครบพี่น้องเอ้ย อัน ไปก่อเฮือนหาได้เจ้าก็สิไปอยู่บ่
ไป ไป
ฮะ
ไป
เพิ่นก็ว่าสิไปว่าซั่น ยังบ่เคยไปทางนั้นจักเทื่อบ่
ยัง
โอ้ <laughs> สิเห็นบัดนี้แล้วเนาะ <laughs> ยังบ่เคยไปทางนั้นจักเทื่อว่าซั่น สำหรับเฮาบัดเลาะฮอดทีบเลย อยู่ไสก็เห็น <laughs> ไสก็เห็นเบิดแล้ว
ไปหลิ้นแล้วเบิ่ง
ฮะ
ไปอยากไปหลิ้นแล้วเบิ่ง
เออ ไปเบิ่งเฮ้ย ไปเปิดหูเปิดตา แต่มันก็สิบ้านนอกได้ บ่คือแถวนี้ได้ มีแต่ป่า มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs>
กันเลย
ทางนี้ยังว่าเข้าไปหน่อยหนึ่งก็ในเมือง อันนั้นไปแห่งกับบ้านนอกเลย ผู้น้องลิงเอามาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เก่ง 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 ผสมเองอีกบ่นี่ โอ้ เออ กินอยู่บ่ยาวิตามินน่ะ อ้าว คือบ่กิน ซื้อยาวิตามินมาให้เพิ่นกล่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็นเพิ่นจ่อยเนาะ เฮากินเฮาก็ยังแบบรู้สึกว่าอ้วนขึ้น หน้าเฮาก็อ้วนขึ้น ที่เฮาอ้วนบ่แม่นว่าเฮากินยาหยังเด้อพี่น้อง เฮากินยาวิตามินแบบอ้วน เฮาไปคลินิกหมอ แต่เดือนก่อนนั่นแหละ เฮาไปกับแม่น้องกิ๊ก อยู่บ้านนาคำพลทัน เฮามียาวิตามินกินแล้วอ้วนอยู่บ่ เฮาถามเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าท่านหมอเพิ่นว่ามี เพิ่นว่ากล่องละ 100,000 บาทเฮาเนาะ แต่เป็นเงินไทยก็ประมาณ 300 บาท ประมาณ 300 บาทพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ไสเนาะ
ถ้าก็มาแต่ใส่มองพี่น้องเอ้ย ได้อยู่สองโต
ได้อยู่สองโตบ่
โดย
คือได้หน่อยแท้ คือบ่เอาหลายๆแน่
เพราะว่าเฮาหากะใส่ มันก็เลยบ่ถืกหลายพี่น้องเอ้ย ของน้ำท่วม น้ำท่วมบ่อนเพิ่นอยู่
โอ้ย อยากไปเบิ่งตอนนั้นเด้
เดี๋ยวหน่อยเฮาสิพาไปยามมอง
พาสนีไปแน่ พาสนีไปแน่
พาไปเบิ่งนี่เด้อ
โดย
อย่าคือว่านางเบลว่าเมี้ยนไก่ว่าซั่น
แม่น
พาสนีไปแน่ ไป
เต้นถึงได้
บ่ตาย พาสนีไปเมี้ยนไก่ซอยพ่อน้องบิวแน่ <laughs> พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายดี
ดีพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง
ช่องเพิ่นไวส่ำนั้นแล้ว 3,000 ปลายแล้ว ขอบคุณ ต้องขอบคุณ FC เนาะ ที่เพิ่นเข้าไปติดตามรับชมช่องบ่าวต่าย ขอบคุณหลายๆ เด้อ
ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง
เพิ่นยังมือใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดก็คือว่าแหละเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ